สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ดพอดแคสต์ งามไส้ กกต.รู้ทั้งรู้ว่ามีการทุ่มเงินอย่างมหาศาล แต่ไม่กล้าแตะ สิบหก มกราคม พี่น้องประชาชนชาวเขตหนึ่งชุมพร และเขตหกสงขลา จะได้ออกไปใช้สิทธิเลือกตั้งซ่อมสสเป็นการเลือกตั้งเพื่อทดแทนตำแหน่งที่ว่างลงของนายชุมพลจุลใส ลูกหมี และนายถาวรเสนเนียม สองแกนนำสำคัญกลุ่มกปปส.ที่ถูกศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้พ้นจากสภาพความเป็นสส ยังไม่รู้ว่าคนที่ได้เข้าสภามาจะอยู่ได้อีกกี่เดือน แต่ต้องบอกว่าเลือกตั้งซ่อมหนนี้สู้กันดุเดือดเลือดพล่านอยู่พอสมควร ยิ่งเป็นช่วงโค้งสุดท้ายด้วยแล้ว คู่ชิงดำจากสองพรรคร่วมรัฐบาล คือพลังประชารัฐกับประชาธิปัตย์ โดยมีผู้สมัครจากก้าวไกลและพรรคกล้าแทรกเป็นยาดำ งัดทุกกลยุทธ์ขึ้นมาบดขยี้กันทุกดอกทุกพรรคต่างระดมขนแกนนำทีมงานชุดใหญ่ลงไปช่วยหาเสียง จนเริ่มจะมีเรื่องฟ้องการกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งกันแล้ว ผลจากคำปราศัยของผู้กองนัท ธรรมนัสพรหมเผ่า เลขาธิการพลังประชารัฐ บนเวทีปราศัยที่สงขลา นับว่าสร้างแรงกระเพื่อมในวงการเมืองภาคใต้ กับวรรคทองที่ว่าเป็นนักการเมืองต้องมีกระตัง ถ้าไม่มีตัง ถ้าไม่รวยจะไปช่วยได้ไง พร้อมทำท่าล้วงเงินว่ามีตังช่วย เอาไหมพี่น้องมองแล้วผู้กองนัทคงไม่ได้พุ่งเจาะจงไปที่ตัวผู้สมัครคู่แข่งจากพรรคต่างๆ แต่เป้าหมายน่าจะมองไปถึงยุทธศาสตร์การเลือกตั้งใหญ่ที่รออยู่ คือการโค่นประชาธิปัตย์พรรคเจ้าถิ่นที่ครองการเมืองในภาคใต้มานาน เป็นการประกาศให้เห็นความพร้อมทางด้านสถานะตัวผู้สมัครของพลังประชารัฐ และยังโชว์ให้เห็นว่าพรรคแกนนำรัฐบาลมีกระสุนดินดำเต็มคลังเสบียงที่พร้อมจะขนออกมาอัดฉีดผ่านโครงการประชารัฐนิยม ตีไปที่จุดขายของพรรคเก่าแก่อย่างประชาธิปัตย์ที่ชูภาพพจน์ใส่ซื่อมือสะอาดแต่ขาดปัจจัยมาตลอด ตอกย้ำภาพที่ตรงข้ามกับพรรคของแกนนำรัฐบาลในความใจถึงพึ่งได้พร้อมเปย์ให้ไม่อั้น สำทับด้วยลีลาปราศัยของบิ๊กป้อม พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ หัวหน้าพรรคที่ยกผลงานรัฐบาลขึ้นมาข่มคู่แข่ง ทั้งโครงการคนละครึ่ง บัตรสวัสดิการรัฐ รถไฟรางคู่ลงสู่ภาคใต้ และอื่นๆ งานนี้เล่นเอาเจ้าถิ่นประชาธิปัตย์นั่งไม่ติด จุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ หัวหน้าประชาธิปัตย์ต้องรีบตอบโต้ว่าการยกผลงานภาพรวมของรัฐบาลที่ทุกพรรคร่วมกันทำมา มาเป็นผลงานของพรรคใดพรรคหนึ่ง ถือเป็นการลักวิ่ง ชิง ปล้น กลางแดด ไม่ว่าผลการโหวตจะเป็นอย่างไร ย่อมชี้ถึงทิศทางการเมืองภาคใต้ในอนาคต กลับมาดูสนามเมืองกรุงกันบ้าง บรรยากาศการหาเสียงเลือกตั้งซ่อม เขตเก้าหลักสี่จตุจักร ร้อนแรงไม่แพ้กัน ผู้สมัครแต่ละพรรคฟาดใส่กันไม่ยั้ง มีการเปิดประเด็นเริ่มจะหว่านเงินซื้อเสียงกันแล้ว เพื่อเป็นการย้ำเตือนก่อนที่พี่น้องประชาชนจะหลงลืมกันไป เจ็ดเสือกกต.ชุดนี้ประกอบด้วย นายอิทธิพรบุญประคอง เป็นประธาน นายสันทัศน์สิริอนันต์ไพบูลย์ นายธวัชชัยเทิดเผ่าไทยนายฉัตรชัย จันทรายศรี นายปกรณ์มหันนบ นายเลิศวิโรจน์โกวัฒนะ และนายทิติเชษฐ์นุชนาถเป็นกรรมการ ก็หวังว่าทั้งเจ็ดเสือจะออกมาแอคชั่นป้องปรามกันบ้าง การเลือกตั้งซ่อมที่เกิดขึ้น ไม่ว่าที่เขตหนึ่งชุมพร เขตหกสงขลา เขตเก้าหลักสี่จตุจักรบางเขน ไม่เพียงพิสูจน์การปะทะระหว่างพรรคการเมืองใหญ่ ส่วนหนึ่งเป็นระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกัน กับพรรคร่วมฝ่ายค้านแม้จะเป็นเพียงการเลือกตั้งซ่อมเฉพาะเขต แต่หากดูจากการทุ่มทรัพยากรการเมืองลงไป โดยเฉพาะพลังประชารัฐและประชาธิปัตย์ชัดเจนว่าแพ้ไม่ได้ ตรงนี้จึงเท่ากับเป็นภาพจำลอง สะท้อนแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นของการเลือกตั้งครั้งหน้า ไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพ หรือเลือกตั้งทั่วไปว่าจะดำเนินไปอย่างไรในความดุเดือดรุนแรง เข้มข้นของกระบวนการสัปยุทธ์ จึงเกิดคำถามไปยังบทบาทของกกต.โดยอัตโนมัติ ไม่ว่าเรื่องข่าวลือการใช้เงินซื้อเสียง คำปราศัยระบุบรรทัดฐานนักการเมืองต้องมีตังค์ เท่ากับตรวจสอบบรรทัดฐานกกต.อย่างเข้มข้นจริงจัง ต้องยอมรับว่าจากกระบวนการเลือกตั้งอย่างเป็นการทั่วไปในเดือนมีนาคม หกสอง ต่อเนื่องยังเลือกตั้งซ่อมต่างกรรมต่างวาระบทบาทกกต.ถูกจับตามองอย่างยิ่งโดยเฉพาะภายในกระบวนการเลือกตั้งนายกอบจ.เลือกตั้งเทศบาลนายกอบต.อึกกระทึกครึกโครมน่าสังเกตว่าการเลือกตั้งระดับท้องถิ่นปรากฏความอื้อฉาวในกรณีซื้อเสียงบางแห่งทะยานไปถึงระดับ ห้าพัน บาทแต่ไม่มีการขยับจากกกต.ว่าสนใจยิ่งการต่อสู้เขตหนึ่งชุมพรเขตหกสงขลาและเขตเก้าหลักสี่ยิ่งฉายชัดว่ามีเงินไหลสะพัดจำนวนมหาศาลแต่ไม่เคยมีการปราบปรามจากกกต.น่าสังเกตว่าตัวแสดงบทบาทที่เป็นกองหน้าในเรื่องนี้เป็นพรรคใหญ่อย่างพลังประชารัฐพรรคที่อ้างว่าเป็นสถาบันการเมืองอย่างประชาธิปัตย์ทั้งพรรคพลังประชารัฐและประชาธิปัตย์ล้วนเป็นรัฐบาลเมื่อเป็นรัฐบาลสืบทอดอำนาจคสช.และคสช.มีส่วนในการแต่งตั้งกกต.มือแห่งกกต.จึงไม่กล้าแตะสองพรรคนี้โดยรู้ทั้งรู้ว่ามีการทุ่มเงินมหาศาลเพียงใดลงไป ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ